ต้นกล้า ซู่ซ่าพลังเขียว วันนี้เสนอตอนปีศาจบอลลูนมาแล้ว
ตายแล้ว สิ้นบุญ ลาออก มองเท่ง
เจ็บใจจริงๆทำไมนะ แผนการต่างๆของฉันต้องถูกเจ้าหัวเขียวมาขัดขวางทุกครั้งเลยลูกน้องกี่ตัวกี่ตัวก็ไม่ได้เรื่องสร้างมาเสียก็สุขแถมยังเสียค่ากับข้าวอีกเจ็บใจจริงๆอ่ะ
หัวหน้าครับ
เจ็บใจฮะ
จะลองให้ผมทำดูดีไหมครับหัวหน้า ผมทำได้นะครับหัวหน้าเชื่อใจผมเถอะ
แกน่ะเหรอจะมีปัญญาไปจัดการกับมันฉันว่าอยู่คอยบริการฉันที่นี่น่ะดีแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ผมสร้างเครื่องดูดพลังเสร็จแล้วและผมมีแผนการจัดการกับมันแล้วด้วย
ลองดูก็ได้ถ้าจะมั่นใจขนาดนั้นแล้วก็ แต่เดี๋ยวก่อนเจ้าปีศาจบอลลูนอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว
หัวหน้ามีอะไรเด็ดๆจะแนะนำเหรอครับ
ว่าแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่ฝากไปซื้อน่ะได้หรือยัง
สุดยอดจริงๆแผนการของเรา
หัวหน้าครับผมนำเครื่องดูดพลังไปติดตั้งไว้ที่ภูเขาตามที่ท่านสั่งเรียบร้อยแล้วครับ
ทำได้ดีมาก
แต่ทว่าหัวหน้าครับแล้วเราจะใช้เครื่องดูดพลังมาจัดการกับเจ้ายอดมนุษย์ยังไงล่ะครับ
มันสมองฉลาดฉลาดของฉันคิดไปหมดแล้วมาดูนี่สิหลังจากนี้ฉันจะบินไปเหนือภูเขาแล้วใช้พลังบอลลูนดูดเอาก้อนเมฆทั้งหมดมาเก็บไว้ในตัวพอไอ้น้ำที่ระเหยไปเป็นก้อนเมฆถูกฉันดูดเก็บไว้หมดก็ทำให้ฝนไม่ตกพอฝนไม่ตกแม่น้ำลำธารต่างๆจะขาดน้ำพวกต้นไม้จะเหี่ยวเฉาพวกเกษตรกรจะไม่มีน้ำไว้เพาะปลูกผู้เด็กๆและผู้ใหญ่จะไม่มีน้ำไว้กินไว้ใช้ไว้อาบเดือดร้อนกันไปทั่ว
อ๋อ โอ้ โอ้โห อ๋อ อ๋อโห อ๋อ อู้หูอ๋อจากนั้นยอดมนุษย์ก็จะต้องออกมาจัดการหัวหน้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฉันเตรียมแผนเด็ดๆไว้จับมันแล้วล่ะ
<laughs> แล้วพอจัดการได้ก็จะใช้เครื่องดูดพลังดูดพลังของมันออกไปใช่ไหมครับ
นี่วันนี้แกดูฉลาดขึ้นนี่นา
เครื่องที่ว่าคือเครื่องนี้ใช่ไหมล่ะครับตุ๋ยตุ๋ย
ใช่อ้าวแล้วแกเอามันกลับมาทำไมฉันบอกให้เอาไปติดไว้ที่ภูเขาไง
คือว่าโอ้ลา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 
ก็ลูกน้องของแกไงเอาเครื่องนี้ไปติดไว้ที่ภูเขาทองแล้วใครล่ะจะมองไม่เห็นฉันก็เลยตามไปเก็บแล้วก็แอบตามลูกน้องแกมาถึงนี่
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยว่าแล้วคนฉลาดฉลาดอย่างฉันด้านมีลูกน้องโง่ต้องจัดการเองซะแล้วเฮ้ยนี่แน่ไปไหนไปไหน
เฮ้ย เดี๋ยวสิฉันยังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งที่แกบอกว่าแกสามารถดูดเอาก้อนเมฆทั้งหมดมาไว้ที่ตัวแกได้น่ะจริงล่ะ
หน่อยเจ้ายอดมนุษย์รู้จักสมุนมือขวาของท่านดำน้อยไปแล้วท่านดำน่ะเชื่อในความสามารถของฉันขนาดไหน ไม่เชื่อใช่ไหมคอยดู เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ โห
ดูดีๆนะเจ้ายอดมนุษย์ซื่อบื้อ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
โอ้สุดยอดเลย
เห็นฝีมือฉันหรือยังฮะ
โอ้ สุดยอดเลยจริงๆนะพี่หุ่นดูสิ
ใช่ สุดยอดจริงๆเลย
เป็นไงล่ะยอมรับในความเก่งของฉันหรือยัง
นี่แสดงว่าตอนเนี้ยหากแกไม่ปล่อยเมฆพวกนี้ออกมาฝนก็จะไม่ตกและน้ำในแม่น้ำลำคลองก็จะขาดแคลน
คงรู้นะว่าฉันเก่งขนาดไหนนะ
ฉันคงต้องยอมรับว่าแกเก่งจริงๆเพียงแต่ว่า
อืม
เพียงแต่ว่าอะไรเหรอฮะ
อืม เดี๋ยวก็รู
แกน่ะฉลาด
้
อะไรเนี่ย
น้อยไปหน่อยนึง ดูนะ
ไม่เอานะไม่เอาอย่า
<laughs> นี่แน่ นี่
ใช่ โอ้โห ไปซะไกลเลย
เป็นไงพี่หุ่นเราชนะแล้ว
เย
สุดยอดเลยจ้ริงๆ <laughs> ไป
โอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ ชามรถ
โถ่เอ้ยเสร็จมันอีกแล้วเหรอเนี่ยโถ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 แล้วต่อไปน่ะใครจะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ข้ากินล่ะเนี่ย
น้ำเป็นสิ่งที่มีคุณค่านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เชิญน้องๆ ร่วมเขียนจดหมายแสดงความคิดเห็นในหัวข้อเยาวชนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน21ปนฝ3แยกลาดพร้าว10901 น้องๆที่โชคดีจะได้รับเสื้อยืดพลังเขียวและแก้วน้ำยอดมนุษย์เป็นของรางวัลจากต้นกล้าซู่ซ่าพลังเขียวด้วยนะครับ